โอเคนะนักเรียนวันนี้ก็เป็นวันเปิดเทอมวันแรกนะ เดี๋ยวครูจะให้งานนักเรียนไปทำกันเลยนะ วันนี้เลย
อ๋อแล้วครูจะให้งานอะไรเหรอครับ แล้วครูจะให้งานอะไรเหรอครับ
แล้วคุณครูจะให้งานอะไรเหรอคะ ใช่ค่ะ แล้วคุณครูจะให้งานอะไรเหรอคะ
โอเค เดี๋ยวครูจะให้งานแบบใหญ่บ๊อบๆแบบนี้ไปเลย
งานมันเยอะเกินไปหรือเปล่าวะ ว้าว งานน้อยมากเลยครับ
โอเค งานแค่เนี้ยนักเรียนคงทำได้ใช่ไหมโอเค งั้นมันเริ่มทำกันเลย
โอ้ทุกคนครูหนวดให้งานเยอะมาก เรามาดูกันนะว่ามีกี่เล่มกี่หนังสือ นี่นะทุกคนงานครูหนวด โอเค เฮ้ยทำอะไรกันดีเนี่ย นี่ก่อนก็ได้ อ๋อไหนปากกา ก็โอเค โอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราอะมาทำงานครูหนวดกันเลย นี่นะ งานก็จะไม่เยอะมากเลยนะ นี่นะ มาเลยนะ นะ โอเค
โอเคนะนักเรียนหมดเวลาแล้วนะนักเรียนทุกคนเอางานมาส่งครูได้เลย โอเค ตอนนี้เดี๋ยวครูจะมา ประกาศคะแนนนะ โอเค คนที่ทำงานได้ดีที่สุดก็คือเด็กชายเนิร์ดนะได้10เต็ม10เลยคะแนนโอเค แล้วก็ส่วนเด็กชายเกมก็ได้0เหมือนเดิมนะไปปรับปรุงซะเด็กชายเกม
ศูนย์อีกแล้วศูนย์อีกแล้ว ทุกคนทุกคนดูฟันน้องผมนะ ดูฟันน้องผมนะอาเกตดูฟัน
มันจะหลุดแล้ว
ยกฟัน ใช่ ยกฟัน ยกฟันให้ดูหน่อย ยกฟัน สีไหนสีดีอ๋อ โอเค นะนะนะคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะอาปากอาปาก